สุขภาพดีเข้าถึงได้
โรคพิษสุนัขบ้าเป็นโรคติดต่อร้ายแรงที่ยังไม่มียาชนิดใดเลยเข้ามารักษาให้หายขาดนะคะ ผู้ป่วยจะมีอาการทางประสาทและเสียชีวิตทุกรายค่ะ ดังนั้นเพื่อป้องกันการเกิดโรคพิษสุนัขบ้า ต้องปฏิบัติตัวดังต่อไปนี้นะคะ ก็คือล้าง ฉีด เช็คค่ะ ล้างคือการล้างแผลที่ถูกกัดด้วยน้ำสะอาด แล้วทาแผลด้วยโพวิโดไอโอดีนหรือแอลกอฮอล์ก็ได้นะคะ ฉีด คือการไปรับการฉีดวัคซีนจากแพทย์ เพื่อป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าในทันที เช็ค คือการนำซากสัตว์ที่ตายแล้วไปตรวจ หรือหากสัตว์นั้นยังไม่ตาย ควรจะกักขังไว้ประมาณ สิบ วัน เพื่อดูอาการค่ะ อย่าลืมนะคะ โรคพิษสุนัขบ้าต้องล้าง ฉีด เช็ค แค่นี้เราก็หายกังวลและเข้าถึงสุขภาพดีได้แล้วค่ะ
ร่วมแบ่งปันสุขภาพดีโดย GSK